พอไหม
อันไหนที่ไม่นี่ก็แข็งก็ทิ้งเลยนะ สับ ใบมะกรูดพร้อม ข้าวคั่วพร้อม ไม่ได้กินนาน แล้วก็ใส่พริกผง พริกผง
พอไหม
ได้ได้สับแล้วก่อน สับให้เสร็จค่อยว่ากันนะ
รับไอ้เซ็ตหรือเอาไอ้พ่อแต่ตีเดียว
เออก็สับไปก่อนได้แม่เอ้ยแม่
รับได้
ข้าวคั่วหอมหวาน น่าว่าตัวเดียวคงจะได้นะ สับให้ละเอียด หอมข้าวคั่วหอมหอม
70
ฮะ
ตุ้ง70
อันนะ ทอดน้ำมัน โอ้ลืมหัวเทียม ตามหัวเทียมใส่อีก ข้าวคั่ว ปลาร้าสับ
จะไปกลูดนั้น
เออตอนนั้นก็ใส่หัวเทียมสักนิด นั่นตอนนั้นพอ น่าจะอร่อยอะทีนี้ หัวเทียมทิ่ม ร้อยเลย สมัยอยู่ป่า ซ่อมแทรกเตอร์ไม่โครทำกินประจำทำจากบ้านพี่เปียกไปใส่กุดไปกิน ข้าวสวยบางทีก็ซื้อข้าวเหนียวไป ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องไปละเอียดมาก
อะไร
เออได้แล้ว